กันอย่าเสี่ยงเลย
เคเคเคนะคุกเรารับเพื่อนนะคุกก่อน
อย่าประมาทอย่าประมาท
หน้าหน้าคุกใช่ไหมพี่รวมหน้าคุกใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่มันมันไม่ได้เก่งแต่เราประมาทไม่ได้เว้ย
ใช่เพื่อนเพราะว่ามันนี่ใช่
เอาไปเจ็ดว่าไป
เพราะมันกากพี่ กากจริงพี่เล่นมาไม่เคยเจอใครกากคนนี้เลยพี่ กากจริงพี่ ปากดีพี่ปากดีแต่กากจริงพี่ ปากดีแต่กากจริงพี่ถ้าปากดีแล้วเก่งจะไม่ด่าเลยพี่แต่ปากดีแต่กากพี่ หนึ่งหนึ่ง
เลยนะ
หนึ่งหนึ่งเดินพานได้ทุกตัวพี่ เห็นป่ะกูบอกแล้วว่าหน้ากากมันมีผลเป็นไงเฮียตำรวจแม่งหัวหมุนเลยแม่งบอกว่าอะไรวะกูได้ยินว่าเฮ้ยเฮียเขาใส่หน้ากากกันหมดเลย ตำรวจมันหัวหมุนเว้ยนี่แหละเหตุผลที่กูให้พวกมึงใส่อ่ะ
กี่นาทีอ่ะ
เกมเกม สามร้อยโลอยู่ที่ใคร
อยู่ที่กูอยู่ที่กูมีแต่ประเทศไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ไบค์เลยให้ไบค์ถือไปเลยไบค์รอคัดดีกว่า
ใช่รถใหญ่ไม่มีคัดไอ้เหี้ยเล่นยาก
เจอตัวหลุดเจอตัวหลุดเจอตัวหลุด
ที่ไหน
มามารวมหน้าคุกรวมคุกใหญ่
หน้าคุกก่อนรวมหน้าคุกก่อน
เล่นไปใหญ่ดีป่ะเล่นไปใหญ่ดีป่ะ
เอางี้ฟังกูคือมึงมึงต้องเข้าใจก่อนว่าเราอ่ะมีสิบเจ็ดเอ้สิบแปดคนเราจะแยกกันไม่ได้เลยมันควีนมันควีนเว้ยจำไว้มันควีน
คนในในคุกเหลือกี่นาทีอ่ะ
ห้าทีห้าที
มึงขับเหินไม่รับได้ป่าวะ
เหินนะ
รถรถรถใหญ่เหินแล้วออกยากนะต้องเป็นมอไซค์
มอไซค์ดิมอไซค์เรามีทุกคนไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ใช่
มีของมาเสิร์ฟ
แล้วมีมอไซค์
มัน
ลองนะบอ
มันไวกว่านะเว้ย มึงรอห้าทีเฮียมึงกูว่ามึงออกไปเนี่ย
ใครชัวร์ใครชัวร์
คอยชัวร์ๆขอคนชัวร์
ไม่มึงเอาเราค่อยเป็นฐานนี่เอาแลมโบเอาเอาแลมโบให้เป็นฐานแล้วค่อยเผาได้ปะ
พี่ยาพี่ยืมมอไซค์หน่อยพี่
ๆไม่เพื่อนตรงนี้มันเปิดไม่ได้เปิดได้ป่ะไอ้ตรงรั้วเนี่ยรั้วในในคุกเนี่ย
ผมแหกได้ผมแหกได้
กูสามนาที
ไปไปแหกดิไปแหกดิไป
โอ้พี่สามนาทีแล้วเลยสามนาทีแล้ว
ไม่ไม่เข้ามาแหกดีกว่าเข้ามาแหกดีกว่า
ไอ้ที่นี่ใครเอาไว้ด่ามดิด่ามดิเดี๋ยวกูด่าเองเดี๋ยวกูด่าเองหลบหลบ
ไม่ไม่ไม่แก้มแดงโดนกู
หวยไว้เฮียเฮ้ยมึงทำเฮียไว้ไอ้เฮียปาปิยอง เฮียปาปิยองมาเฮียวะไอ้เฮียเสี่ยว
โดนกู
กุ๊กกุ๊กปะกุ๊กกุ๊กปะกุ๊กกุ๊กปะไปยากุ๊กกุ๊กอะ
เฮียหวยด่าก็มั่วด่าก็ไม่เป็นขยะแกงกระจอกไอ้เฮีย เฮียขยะ เฮียแกงเสี่ยวไอ้สัตว์ปากดีเพื่อนกูไอ้เฮียควายแกงควายเฮีย เฮียกาก
แต่เย็นครับ
มีแต่ควายเฮียในแก๊งไอ้สัตว์
คุกกูเลยแม่งหลังคุกว่ะ
แล้วอยู่หลังคุกเหรอลูกพี่อยู่นี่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 
พี่โคเรียชมแบบเที่ยวพังแล้ว
ไอ้เฮีย
แล้วมันเราไปหลังคุกอ่ะไปเห็นปะ
มาดิมาดิมาเลยลูกพี่อยู่เนี่ย
ดุกพี่
คุกแล้วไปนะคุกแล้วนะคุกแล้วเว้ย
รอยิง
นี่มันห่อได้ป่าวะเพื่อน
รถปืนขึ้นรถปืนขึ้นรถ
ห่อได้ห่อได้อุ้มได้ห่อได้อุ้มได้
โอเคพี่
ปล่อยไว้เพื่อนเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวรอให้หมดช่วยเพื่อนเรา
ได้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 
เราเห็นแล้วเห็นแล้ว
พี่จูอยู่ไหนอ่ะพี่
เดี๋ยวเพิ่งนะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเพื่อน
ออกมายัง
ข้างบนน้อง
ไม่ต้องใจร้อนนะอย่าใจร้อนมึงเล่นใจเย็นนะเว้ย
มันโลกเว้ยมันโลกเว้ยมันโลกเว้ย
เออรอรอฟังไอ้แจ็ค
ไม่ต้องตามสุดไม่ต้องตาม
ไอ้แฟนขึ้นมาข้างบนเลยน้อง
มันมันเล่นไม่เป็นไอ้เหี้ยพวกเหี้ยมันเล่นไม่เป็นพยายามเล่นเป็นอยู่ไอ้สัตว์
มองไม่เห็นเว้ยโดนรถทับไอ้เหี้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็น
แฟงเหรอไอ้แฟงใช่ปะไอ้โฮมเหลือกี่นาทีเพื่อน
หนึ่ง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 ตีตีสองนาที
เออ
เมื่อกี้เอ่ยกี่เคสอะสี่หรือสาม
นั่นน่ะ
สี่อะสาม
สี่
สี่สี่ป่ะ
ไม่ใช่สามเหรอ
สี่สี่
สี่ไม่ใช่หรอ
พี่พี่พี่มาเรียกมาเรียกเพื่อนนะมาเรียกเพื่อนนะเลเบลนะ
สี่สี่ห้าสกอร์สี่
ใช่เหรอเรียกเพื่อนเหรอ
เออมาดิดูแดงนะดูแดง
อย่าเล่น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 ปล่อยปล่อยกลับ
ออกมามึงขับออกมามึงขับมามึงขับออกมามึงฟังฟังฟังอยู่ตรงนั้นคนหนึ่งดูมันดิคนหนึ่ง
โอเคโอเคโอเค
ดูไว้ที่เหลือกลับมาหน้าคุกที่เหลือกลับมาหน้าคุกอย่าอย่ากลับมาเอาให้เพื่อนดูคนเดียวดูมันไว้มันทำเหี้ยอะไรอยู่
แต่คนเข้าตู้มันเข้าตอนสามสิบเอ็ดใช่ไหมมันจะออกตู้อีกทีมันจะออกตู้ตอน
เออ
ทุ่มไปเลย
เดี๋ยวย้ำแม่งไอ้สัส
มาปลดกุญแจ
ใครได้เอาใครได้เอาไอไอไอที่ปลดมาปะ
เลเบลแดงนะกูใหญ่มันนะ
ใครได้เอาที่ปลดมาปะ
ไม่มีไม่ได้มา
กูใหญ่อยู่อันนี้นะเลเบลแดง
ที่บอกกันปะ
มีในรถเลย
ต้องไปเลเบลอะ
เอาไม่มี
ตำรวจตำรวจยึดอะถ้ามันอยู่ในรถตำรวจขับยึด
เฮ้ยพาพากูไปพารถหน่อย
ไอ้แฟงรอรับพี่ไปพารถหน่อยได้
นี่ไงเพื่อนออกมาแล้วปะ
ขึ้นขึ้นลำโบมาขึ้นลำโบ
เอาหมดยัง
ตัดสัญญาณด้วย
เอาหมดยังเอาหมดยังพวกหมดยัง
หมดยัง
ยังพี่เหลือคนนึงเหลือคนนึงเหลือคนนึง
นะเจนะ
เพื่อนเพื่อน
เลยมีโฮมเลยมีโฮมพี่
มานะมาแล้วนะมาแล้วนะมาแล้วนะคุกคุกมาแล้วนะ
มาเลยมาเลยมาเลย
ขึ้นรถดิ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 
มาเลยมาเลยเล่นแถวรถไปนะเพื่อ
ขึ้นรถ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 
ขึ้นรถไปพี่
เอาไว้ตามมาต่อ
ไอ้ไอ้ศพศพเจนี่คุ้มคาตีนไปเองเดี๋ยวกูเล่นคาตีนไปเล่นปืนกูไม่ลงอยู่แล้ว
เฮ้ยไปสู่นาทีมันนานยังวะ
ไอ้เหี้ยกูแค้
ไม่ศูนย์นาทีมันศูนย์นาทีมันก็หนึ่งนาที
มาไอ้แฟงมาแหกให้เท็ดดี้หน่อยเท็ดดี้โดนร้อยยี่สิบนาที
โอ้เต็มบบจัดแฟงแฟง
ไปไปทำอะไรมาเจ้าหน้าที่หรือเปล่าคุณ
ถามแค่ข่มขู่จะอุ้มแค่นั้นเอง
ไปก่อน
ก็มันไม่มีศพอ่ะมันจับผมเฉยเลยนะศพก็ไม่มีบ้าบอไอเกมเกมเฮ้ยบังบังรถเกมบังรถเกมไว้บังรถเกมไว้
เฮ้ยตำรวจมา
ขึ้นรถ
มีไรเดี๋ยวเคสเดี๋ยวจอดเจรถจอดเจรถ
เกมออก
เกมคืนก็ได้นะเกมคืนก็ได้นะ
ยังไม่ได้พี่ตลอดอยู่
ขาวนี่ใครวะ
ว่าว่าอยู่ไหน
เกมเลยเกมเลย
ออกมันมึนนะเมื่อกี้มันมึน
ไปไปพารถพารถพารถก่อนดิ
พาพารถพารถมามา
ไปพี่แทงได้นะ
ออกหมดแล้วเพื่อนเราออกหมดแล้ว
ออกแล้ว
ได้ป่ะพี่ยิงได้ป่ะ
ใช่เหลือ
ตลอดแทงได้นะพี่
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยไปใหญ่ไปใหญ่
ไอ้คนที่โดนจับ
ใช่ใช่เพื่อนกำลังมาแหกเพื่อนกำลังมาแหก
แป๊บนึงพี่แป๊บนึง
เอาไปหน้าเต็มเลย
ไอ้แฟงเดี๋ยวพี่เอาเครื่องตัดสัญญาณไปให้
เหี้ยกูเจอมันในคุกใช่ปะวะมันถือไม้ใส่กูใช่ปะ
ไอ้เหี้ย
ใช่ใช่ใช่มัน ที่ไมจีอ่ะ
ไปรวมไหนอะพารถเหรอเพื่อน
ไปดูไอเดียดิไอเดียไอเดียเก็บนะกูขอขอบดูไอเดียก่อน
เพื่อน
เก็บกลับมาดู
มา
เนี่ยมาแล้วมาแล้ว พี่พี่ขึ้นไปตรงตึกข้างหน้าเลยพี่
เอา
คนที่อยู่ในคุกอะพี่คนที่อยู่ใน
ว่าไอเดียรอดแล้วไอเดียรอดแล้วเพื่อนชุบแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวกูเอาอันนี้ให้เดี๋ยวกูเอาเครื่องตัดสัญญาณให้
ข้างหน้าพี่ตึกตึกข้างหน้าเลย
ไอเดียขึ้นรถเพื่อน
ที่แปดใช่ไหมตึกแปด
อ๋อ
ปกติใช่ไหม
ใช่พี่ใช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 ่
มึงมึงกดเค
ไอ้โฮมโฮมมารับกูหน่อย
ไหน
พี่ที่เก็บรถเดี๋ยวกูจะเอารถตู้มาเก็บมารับกูที่เปิดรถ
รวมรวมไหนนะพี่ที่พาวใช่ปะ
ไม่รู้อ่ะ
พาวทะเลทรายมาดิ
ไป
พี่มันมันอยู่อ่ะ ที่ไหนอะ
นี่อยู่อยู่ตรงที่มันเลยอยู่ตรงที่มันเลย
เฮ้ยตำรวจอยู่ตรง
ขึ้นไม่ได้พี่แต่มันถีบ
พี่ว่าไงนะพี่ว่าไงนะ
ไปลงพาวเลยลงพาวเลยไปลงพาวเลย
เฮ้ยมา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 ตรง
มันอยู่พามาดิมายิงมาดิมายิงมาดิมายิงมาดิมาเลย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 ที่พาวเนี่ยที่พาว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 
ตามมาดิตามมา
มาเลยมาที่พาวเลยมาที่พาวให้หมดมาที่พาวให้หมด
เพื่อนเพื่อนอยู่พาวรถรถอยู่พาว
เร็ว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 
มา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 ยิงกูอยู่ยิงกูอยู่มามาที่พาวมากูยิงมาดิยิงไม่ตกรถดิไอไอรถบ้านอ่ะกระจกใหญ่รถบ้านกระจกใหญ่ยิงมาดิรถบ้านกระจกใหญ่จัด
บ้านบ้านบ้าน
ถึงแล้วเพื่อนกูถึงแล้วเพื่อนกูถึงแล้ว
มาดิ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 
มามาพี่มามา
ให้มันลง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 
ไหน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 
ลงฝั่งพาวนะลงสั่งนะ
ดิเอามาดิเอามาดิ
เฮ้ยมันลงฝั่งเราเยอะมันลงฝั่งเราเยอะเฮ้ยมาตรงรถแดงรถรถตู้แดงมาตรงรถรถแดงรถรถแดง
เออไอไอเฟรมใช่ไหมน้อง
แดงมันลง
นะมันลงนะมันลง
มึงเอาไปมึงเอาไป
ลงมาลงมาลงมาลง
เออมึงยิงผู้หญิงมึงยิงผู้หญิงมึงยิงผู้หญิงไอ้กู
เบิกรถ
ยิงผู้หญิงหน่อยสวยสวย
เดี๋ยวลงเลย
สวยสวยมึงเอาผู้หญิงดิ
ลงตรงไปเลย
ไปไปลงเลยลงเลยลงเลย
ปืนลนนะหลบปืนลนปืนลนแล้วปืนลนแล้วเห็นเปล่า
ชนมึงอยู่ชนรถมึงอยู่ชนรถ
ปืนลนปืนลน
มามา
ปืนไปตามปืนไป
มึงเอาตัวมา
นี่
เอาดิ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 กักศพมันนะรถแดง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 
เอาดิเอาดิเอาดิอีกค่อยเล่น
เดียวเดียว
ยังมาเฮีย
ยิงมาดิยิงมาดิยิงมาดิ
แลมโบเห็นปะแลมโบอ่ะแลมโบพวกมันนะ
ไป
ไปไปไป
ขึ้นรถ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 
ได้เคสได้เคสวะได้เคสวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปล่อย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 รถแดงแล้วปล่อย
เฮ้ยโดนต่อ
ไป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 ตำรวจ
ใหม่เล่นใหม่เล่นใหม่ปล่อยแม่งนอนเลยปล่อยแม่งนอนเลยทิ้งไหนก็ได้เพื่อนเอามันไปทิ้งทะเลอ่ะ
เอฟบอกมันมาสิบเอฟบอกมันนี่สิบเอฟบอกมันนี่
มาของมันของมัน
สิบเอฟนี่สิบเอฟนี่สิบเอฟอ่ะ
มันต้องไปเซ็ตของเบาไอ้แจ็ค
ช่วงนี้ข้างหน้าข้างหน้าแลมโบจะพังแล้วเห็นปะข้างหน้าเห็นปะ
ไม่ได้เกมตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้
โอเคโอเค
เอฟสิบเอฟสิบเอฟสิบเอฟมึงสิบเอฟมึง
ข้างหน้าเนี่ยบ้านแลมโบพวกมันนะ
เอาแดงเอาแดงเอาแดง
ออกจากวงแดงออกจากวงแดงรถมันออกจากวงแดงก่อน
สวย พัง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 มาลงมาลงมาลง
เจ๊ตรงไหนเจ๊ตรงไหน
ลงกูลงกู
ยิงอยู่ยิงอยู่ข้างวงแดงข้างวงแดงปะ เปล่าดูนะตรงนี้เปล่า
ขับรถอย่างโง่เลย
มาเรเบลเลยมาเรเบลเลยมาเรเบลเลย
แจ็คแจ็คเดี๋ยวพาเพื่อนไปเปลี่ยนรถเป็นสีขาวหน่อยแม่งง
ไม่ได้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 
เฮ้ยเดี๋ยว
เย็นครับ
เฮ้ยไอ้คนอะไรวะ
รีบต้องรีบ
ใจเย็นใจเย็น
มามามารวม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 
เห็นว่าเห็นว่าระวัง
ไม้หมดไม้หมดนะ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 
มามามาเร็วเพื่อนมาเร็วเลย
ลงให้ไปลงให้ไป
พี่ชาพี่เจอกันในนี่พี่ เจอกันหลักกลางไม่หลาดหลาดหลาดเลตายอ่ะ